ดีค่ะ มื้อนี้ยายใสพามาเบิ่งผักหนอกค่ะ ผักหนอกเนาะค่ะเนาะ ผักหนอกใหญ่ ใบใหญ่ๆ หนาๆ ค่ะ บ่แม่นพันธุ์น้อย พันธุ์ใหญ่กับพันธุ์น้อย เดี๋ยวยายใสให้เบิ่งเนาะ นี่พันธุ์น้อย พันธุ์ใบน้อยๆ บางๆ ก็มีเนาะค่ะเนาะ นี่พันธุ์น้อย พันธุ์ใหญ่ พันธุ์ใหญ่ๆ หนาๆ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ปลูกอยู่นำกันค่ะ เขาเกิดอยู่นำกันเนาะค่ะเนาะ เขาเกิดอยู่นำกัน บ่ แจมๆ แซมๆ กันอยู่ หนอกใหญ่หนอกน้อยอยู่นำกันเนาะค่ะเนาะ ประโยชน์ก็หลากหลายค่ะ หลากหลายเนาะ ผักอันหนอกหรือว่าผักอิหยังก็เนาะ ผักหนอก ผัก ภาษาไทยกลางเอิ้นหยังลืมแล้วเด้บัด <laughs> อยากนำเสนอแต่ว่าจำหยังบ่ได้เนาะค่ะ ในใจก็ได้ นี่ละ ผักหนอกใหญ่ เอ๊ะ ผักหนอกน้อยก็ใบน้อยๆ บางๆ นี่หนอกใหญ่หนาๆ กินกับป่นกับลาบกับแจ่วได้หมดค่ะ นี่ค่ะ หามากินเด้อค่ะเด้อ มีประโยชน์หลากหลาย ผักบ่ต้องหรูหราดอก ผัก คนเฮาสิกินผักบ่ต้องนั่น ในตลาดนั่นมีแต่สารเคมีค่ะ กินนั่นเฮาปลูกเองได้มั่ง โดนๆ จะกินผักตลาดเฮาก็ค่อยไปหาซื้อนำตลาดเนาะเนาะ นำห้างนำหยัง เอา อันนี้เฮามีอย่างนี้เฮาก็กินไปเนาะค่ะเนาะ บ่ต้องไปอิหยังมากมาย มากมายเฮาก็เจอแต่สารเคมีฮะ ปลูกกินเองมั่งเนาะค่ะเนาะ ผักอีเลิศ ผักนั่นผักนี่ตามภาษาเฮา อันนี้กับผักหนอก มานำเสนอผักหนอกค่ะ ใบบัว คิดได้แล้วค่ะ ใบบัวบก โอ้ย สะใจใส่สิคิดได้ สิเฮ็ดหยังบ่ได้หาข้อมูลมาก่อนนะคะเนาะ ก็เลยคิดยากจักหน่อย ใบบัวบก ใบบัวบกน้อย ใบบัวบกใหญ่ อ้าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ